สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ด่วนราชกิจจานุเบกษาประกาศพื้นที่ควบคุมเช็คเลยจังหวัดไหนบ้าง เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินรับมือสถานการณ์แพร่โควิด สิบเก้า และโอไมครอนระลอกใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการออกประกาศคำสั่งเพิ่มเติมในการกำหนดพื้นที่ควบคุมและพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวโดยมีเนื้อหาดังนี้คำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่โควิด สิบเก้า ที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมและพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามที่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปอย่างต่อเนื่องเป็นระยะนั้นเพื่อให้การบริหารจัดการและเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ของโควิด สิบเก้า ตามแนวการจัดเขตพื้นที่สถานการณ์ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอาศัยอำนาจตามความในข้อ สี่ วงเล็บ สอง ของคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สี่ทับสองห้าหกสาม เรื่องแต่งตั้งผู้กำกับการปฏิบัติงานหัวหน้าผู้รับผิดชอบและพนักงานเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติมนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยคำแนะนำของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโควิด สิบเก้า และศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่โควิด สิบเก้า กระทรวงมหาดไทยจึงมีคำสั่งให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินและพนักงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามมาตรการตามข้อกำหนดสำหรับเขตพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมและพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวตามบัญชีรายชื่อจังหวัดแนบท้ายคำสั่งทั้งนี้ตั้งแต่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นสั่งณวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ